พาคุณผู้ชมไปดูการแข่งขันกีฬาสูงอายุนานาชาติ Thailand Open Master Game ครั้งที่ 5 เตรียมเปิดฉากแข่งขันกันวันที่ 18 ถึง 26 มกราคม 2568 นายณัฐวุฒิเรืองเวชครับนายกสมาคมกีฬาสูงอายุไทยและกรรมการบริหาร พร้อมด้วยผู้แทนจากสมาคมกีฬาเครือข่ายสมาชิกของสมาคมกีฬาผู้สูงอายุไทย ร่วมประชุมเพื่อกำหนดแผนงานการจัดการแข่งขัน กีฬาอาวุโสนานาชาติ Thailand Open Master Game ครั้งที่ 5 ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 18 ถึง 26 มกราคม 2568 ที่กรุงเทพมหานคร วาระการประชุมที่สำคัญคือการเตรียมการครับจัดการแข่งขันกีฬาอาวุโสนานาชาติ Thailand Open Master Game ครั้งที่ 5 โดยในที่ประชุมเนี่ยได้ร่วมกันหารือและพิจารณาถึงรายละเอียดด้านการจัดการแข่งขัน ของแต่ละชนิดกีฬา โดยสาระสำคัญครับได้มีการหารือถึงปัญหาอุปสรรคทางด้านการขอรับการสนับสนุนงบประมาณการจัดการแข่งขัน ซึ่งขณะนี้เนี่ยทางคณะกรรมการบริหารได้มีการหารือกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะการติดตามงบประมาณการขอรับการสนับสนุนในการจัดการแข่งขันครั้งที่ผ่านมา ซึ่งได้รับการพิจารณาในช่วงปลายปีงบประมาณที่ผ่านมา และยังคงต้องรอการพิจารณาในช่วงเดือนตุลาคมนี้อีกครั้ง
ทั้งนี้เนี่ยในที่ประชุมเห็นควรที่จะเดินหน้านะฮะในการจัดการการแข่งขันนะครับ Thailand Open Master Game ครั้งที่ 5 คาดว่าจะมีนักกีฬาและก็ผู้ติดตามทั้งไทยและก็ต่างประเทศเนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งที่ 5 นี้ไม่น้อยกว่า 4,000 คนเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยในที่ประชุมยังได้มีการนำเสนอรูปแบบตราสัญลักษณ์แล้วก็มัสคอตการแข่งขัน รวมถึงการออกแบบเสื้อที่ระลึกและรูปแบบเหรียญรางวัลอีกด้วยครับ